สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องพาเขาโคกเขาป่าหาเห็ด เอ่อก็ยัง ก็ยังพอ มีพอได้หาอยู่ ตามที่หาเมื่อวานแต่มื้อนี้ก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันต่อไปเบิ่งข่าวแล้วก็ซีเรียส สู้ๆเด้อค่ะพี่น้องสุผู้สุคนเลย ผู้ใดติดโควิดก็ให้หายไวๆ เมื่อวานก็ลงคลิปช้า เพราะว่าเน็ตมีปัญหา เครื่องอัปโหลดมีปัญหา ก็เลยลงสาอัปโหลดแต่เที่ยงกว่า พูดแล้วเกือบหาโมงแรง คักเลย
แสดงความเสียใจกับ เอฟ ซี เพิ่นแหน่
แสดงความเสียใจกับ เอฟ ซี
แฟนเพิ่นเสียกับแม่เพิ่นเสียแต่ใดสองคนแล้วเด้ที่คอมเมนต์มา
อ๋อ นะ
มื้อมื้อก่อนกับมื้อวาน
แฟนเพิ่นเสียหรือแม่เพิ่นเสียนั่นนะ
อืม
เออแม่นอยู่
อยู่สวิต
โอ้ขอแสดงความเสียใจ หลายๆเด้อค่ะเด้อสู้ๆเด้อค่ะเด้อ
อยู่สวิตเซอร์แลนด์
อืม โอ้ยเนาะบ่ว่าแต่อันนี้ดอก โรคภัยไข้เจ็บซุมื้อนี้มันรุนแรงซะเหลือเกิน แล้วก็โรคอันนี้ก็หนักหนาซะเหลือเกิน ว้าเราเจอก็ทำมาหากินจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง คันบ่ทำก็บ่ได้กินอีหลีใด มันก็เทิงเป็นงานเทิงหากินหาอยากจังซี่แหม ไปเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันค่ะพี่น้องหาไป
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศทุกๆท่านคือเก่าครับผม
เห็ดไข่ขาว
เก็บเห็ด เล่มครับเล่ม
เห็ดหน้าแล้ง โอ้
นี่ครับ
เขาว่าสาวเจ้ยเอาดอกเถาเอาไว้เนี่ย บางดอกสาวเจ้ยก็เอาบางดอกสาวเจ้ยก็บ่ได้เอาเด้อค่ะที่ว่าเอานี่คือว่าสิเอาไปไว้ไปห้อยอยู่สวนเพื่อมันเกิด
นี่ครับพออีกแล้วครับเห็ดไข่ขาวหม่องเก่าครับ หม่องใดเพิ่นเคยเกิดก็เกิดอยู่หั่นล่ะพี่น้องว่าแต่บ่เคลียร์ครับหันเคลียร์นี่ อาจสิออกยากจักหน่อย แต่นี่พวกผมนี่สิบ่เคลียร์ครับนี่ หม่องเคยได้ดอกใหญ่ๆสองดอกดอกนี้ดอกที่สามแล้ว
นี่
นี่ครับ
เห็ดไข่ขาวแมงมุม โอ้ยตัดขาก็บ่ขาด โอ้ โอ้มันขา โอ้
มาเมืองดอกนี่มานี่เฮ้ย
ใส่
ผมสิพาไปเบิ่ง มันล่มมันใหญ่หลายมันล่ม
น่ะ
ดอกมันก็ผุเหลียวเห็นแต่อยู่นี่เลยเห็นบ่
โอ้เห็นล่ะ ป๊าดอีพอมามา
ถ้ามาท่านนี่ดอกใหญ่อีหลีพี่น้องดอกนี่
เห็ดไข่เขียวใหญ่
เห็ดไข่เขียวติ
อืม
นี่ครับ
เบิ่ง
มาเมื่อก่อนนี่บ่เห็นแสดงว่าเพิ่นอยู่ใต้ใบไม้
เบิ่ง สุดยอด
ดอกบักใหญ่เลยหอม หอมคักหอมเนี่ย
โอ้ยขี้กระตือหอ
นี่ ห้องจักหน่อยครับเพราะว่าเห็ดเพิ่นมันแห้ง มันผุง่าย เห็นอีกแล้วนะเฮ้ย
อืม
เดี๋ยวหาเห็ดจักวางจะเข้ากันพี่น้องสิพาไปยาม หมักผีพวน หรือลูกนมวัว น่าจะสุกหลายแล้วล่ะ นี่ครับอีกดอกหนึ่ง ชุดนี้คือสิบ่ได้ขายดอกพี่น้อง
เก็บไปกิน
เก็บไว้กินเองครับฟิตไว้ในตู้เย็น
ช่วงนี้
นึ่งไว้
ต้องกักตุนอาหาร
พอเห็ดปวกอีกแล้วครับ เห็ดปวกตาดดอกหมู่ว่านนี่วู้
แซ่บแห้งหอมหอมหอมดอกตูมดอก
ย เป็นจังไดเฮ้ยรสชาติ
ขาใหญ่ๆแบบ ลูกก็ผัวสลาให้ เขากินหลายกว่าหมูให้เจ้าเจอกินหลายกว่าหมู
เอาลาบเอาก้อยมาแลกกับบ่ยอม
เมื่อวานนี้แซ่บแห้ง
หวาน
หวาน
จ่วยหอมพร้อม
หวานแล้วมันหอมคือหากหญ้านำ
หวานบักชนิดว่าหวานนี่หวานรสหวานธรรมชาติเลย
แม่นแซ่บแซ่บอีหลีพี่น้องเห็ดปวกตาดใหญ่ดอกตูมขาใหญ่ๆโอ้แซ่บ เห็ดดินดอกงามๆ เอากินอีหยังหึมไว้อยู่น้ำเห็ดวีด
กินเห็ดไข่นี่แหละเนาะ
มันคือหนู
มันหอม
เนาะ
เขาเอิ้นกินมาดามกินมาดามหอมชื่นใจ
โอ้ย ขากระบขึ้นเด้อแข็งแข็งเห็ดไข่ขาว
แข็งอีหลีล่ะ นี่ครับอีกดอกหนึ่ง
กินได้เด้อค่ะพี่น้องมัน
ติดกัน
เห็ดนาแรงนี่แซ่บแห้ง
แซ่บเพราะว่ามันหอมพี่น้อง มันหอมเรา มันหวาน
มันสิล่ะมันแข็งเลย
คือจังเห็ดมันพยายามกักตุนน้ำ ไว้ในตัวของมันให้ได้หลายที่สุด
อืม
ดอกนี้คือที่ส่งคือกว่าหมู่อยู่ อ๋อ ก็พอได้เก็บอยู่ครับปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของเห็ดไข่เลยพี่น้อง ออกคักออกแน่อีหลี
ก็ไปกินเลยยา
ก็น่าจะเป็นสภาพแบบนี้ แทบทุกดอกแล้วพี่น้อง เห็ด
แข็งดีตัว น้ำดอกเนาะ จะแม่น เฮ็ดไข่ขาวเดี๋ยวนี้
แม่น อ่า มาฮอดแล้วครับ ของแซ่บคือเก่า ของสมของแซ่บสมแซ่บแซ่บ นี่
ตัวเหิมเหิมบ่ท่านเอาดอก โอ้ยมายามเลย
นี่ตัวเฮิมก็มีพี่น้อง ทางบ่ทันได้เอาดอกมัน
บ่ได้ขายเด้อค่ะ
บ่ทันได้สุกครับนี่ มีหลายต้นอยู่ครับบางต้นก็พุ่นละอยู่ปลายไม้พุ่นเอาบ่ได้
บ่ได้ขาย
เลือกเอาแต่หมู่ต่ำๆ
เห็นเพิ่นสั่งมาในเพจน่ะนะ
นั่นเด้นั่นเด้อีกสามหน่วยบ่เอาตินะ
ไหน
นั่น
นี่นะ
เอาโลดนะ
มัน การจัดส่งเดี๋ยวนี้มีปัญหา
มีปัญหาครับ
บางท่านเพิ่นก็ยังสั่งบักย่างอยู่บักย่างเบิดไปสองสามเดือนแล้วค่ะพี่น้องเบิดหนา
เบิดแล้วครับรอปีหน้า
สงสัยเพิ่น เบิ่งคลิปเก่าจังซี่นะ
แม่นรอปีหน้าครับ ไปไปเมืองอีกต้นหนึ่งต้นต่ำๆ
นี่
อุ้ย
ใหญ่จริงๆเลย
พูนพี่น้อง พ่วงบักใหญ่เลย
อุ้มนั่นด้วยมือเลย
นี่อยู่เดี๋ยวยังไปเบิ่ง นี่ เฮ็ดจังได๋จั่งสิเอาได้ว่าดึงเอาได้บ่น้อนี่เนาะพี่น้อง
ได้ ดูเข้าไปเลยเจ้า เอาหมดเข้าไป เออน้ำบักเล็บแมวได้นะ ถึงบ่ สิว่าเอายากอย่างยาก ผู้เพิ่นก็อยากนำก็ยากอยาก การจะส่งของสดเดี๋ยวนี้มีปัญหา ล่าช้าแห้งคัก ขนาดเขาเจอสั่งครีมก็ยังสามมือหอดปกติ สั่งมืออื่นหอดมือนี่จังซี่เดี๋ยวนี้นะอู้ยสามมือ สามวันถึงเจ็ดวัน ดึงเครือ
อุ้ย
แบบนี้ยังถือว่าต่ำอยู่ได้นี่
โอ้ยปกติอยู่ปลายใหม่เลย
เออบางบางต้นบางเครือสิสูงแห้ง ได้ยัง
ได้แล้วครับ
มา กินหลายเป็นยาระบาย
กินหน่อยเป็นยาระบาย
ตี
กินหลายขี่จาก
ตี เอามา
โอ้นั่นเอาว่าได้ดอก นี่ต้นนั้นเธอยังไปเมืองละติ
บ่เห็นน่ะ
นะ
ผลไม้อาหารอีสานบ้านนาเรา ปีหนึ่งเด็กกินเทื่อหนึ่ง
เก็บ กินปีละเทื่อครับพี่น้องอย่าไปกินดู
บ่ได้กินเทื่อหนึ่งดอก
มันจังขืนหอดมันจังแสบแห้ง
เทื่อหนึ่งสองเทื่อสามเทื่อขันยางไปพอ
แม่น นานๆเทื่อกินเทื่อแซ่บ
นานๆนานๆเทื่อกินเทื่อ เบิ่งพี่น้องวิ่นไปมือหนึ่ง โอ้
<laughs> เบิดซิด
เกิดละลายเด้อตอนฝนตกมา พอ
เบิ่งสภาพเอาพี่น้อง
ใจสลาย อันนี้ได้อยู่
อันนี้เอาตะขา
อันนี้
สันเอาอีก ขูดออกโลดนั่น เอาตะขามัน อืม
แต่เด็ดต้นเนาะ
เอาใบไม้ปกไว้ บ่มีน้ำบ่มีฝน ก็เป็นลักษณะนี้แหละพี่น้อง ดอกนี้ส่งคือครับ นี่ อืมให้แน่อยู่
โอ้
เห็ดปวกดอกที่สอง
ห่างๆก็เอาห่างๆนี่แหละ
ห่างบ่ห่างก็เอาคือเก่าล่ะพี่น้องว่าแต่เห็น ดอกตูมครับ
อ่ะ โอ้ตัวไง
นี่หยังเหรอ
เห็ดไข่เขียว
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว นั่นพี่น้อง
เห็นแบบเปลือกบักหอยนะ
เห็ดไข่เหรอเนาะ
ไอ้
นั่นเด้อยู่ใต้พุ่มเล็บแมวอันเด้
ใส่วะ
นั่น
เออพี่อีกอุ้ยสามดอก
ฮะ
อืม
โอ้โอ้ผมมาเห็นดอกนั่นนั่นดอกนั่น โอ้ตัวละ
อืม อืม เหลี่ยมกล่องเงามันดูดเอาโหด อืม อีกดอกหนึ่งอยู่ในอุ้มน้ำเล็บแมวโอ้ย ถ้าจะได้ละเทิงเครือเทิงอันนี้ โอ้
หมุนซะนะ ดอกนี้เนาะ เออ
เออ หยัง
ที่ว่าแม่นดอกหัก
ขาดขา เออ น้ำมันเล็บแมว
สิน้ำอิหยังกับบัวไปได้คือเอาล่ะพี่น้อง ว่าแต่ให้มันได้เห็ด
แมน
นี่
ขนาด ลุยน้ำลุย
แม่นดอกเดียวอยู่ในถ้ำก็คุ้มเขาไปเอาพี่น้อง <laughs> คิดมึงเอา
อีหลี
<laughs> คักซ้ำใดสั่นพี่
น้ำไผ่ขีดตอกขีดต้มบริสุน ว่าเรื่องยางขาเห็นเลย
ปาด
เขียวไง
ปืดนั่นพี่น้องช็อตเด็ดเลย
มา
ไปเบิ่งใกล้ๆครับ ปาดใหญ่สำหนาเธอเลยเด้นี่เฮ้ย
อืม อืม
แม่
โอ้
โอ้ย
งามอีดี ก็
ปาด
เห็ดไข่เขียวใหญ่
ฮอดเนื้อสิเป็นสภาพนี้บ่ล่ะ
มันก็สิขัวแน่อยู่แหละจักหน่อย
บ่อยากให้มันขัวบ่อยากให้มันแหว่งหรอเนาะ
ก็ไปเหือนเลยตีละกะสนะ
ปาด หอมคักแต่ว่า เฮ้ย
สุดยอด
ปาดโธ่ เบิดคำสิบรรยายเลยพี่น้อง
อ่า
นานกะตา
หมาน หมานจ่อย
ดอกนี่เป็นตาได้บ่ล่ะเฮ้ย
เดี๋ยวเอาทุกอย่างมากัน
นะ แต่เรื่องขานะมันย่างได้อยู่แล้วขา เอาโอเค
เออขี้กระตือจะแม่นมันห่อ
นะ เพราะงั้นหิวข้าวแล้วติลูกน้อง
ออดออดออดอยู่ อืม จะกี่คือกินจักทากกิน
จักหมดแดงกิน
หยาด เออหยาดกัน
เห็ดไข่ขาวดอกงามๆใหญ่ๆครับ
สองดอก
ฮะ
เอ้าสองดอกจะบ่เห็นนะ
บ่ครับ โอ้นะ
อืม
โอ
หอด้ด้านขี้ดินจนว่า เอาดอกนี้ก่อน
เอาเอาเลย เก็บภาพนิ่งแล้ว นี่
ขา
โอ้สุดยอดเลย ป๊าดตัว เอาดอกนี่มานี่
อู้ขา ขาเลิกๆอืมเห็นตามที่เห็นขาเนี่ย
นะ อันนี้ดันดินขึ้นซ้ำนี่แล้วนี่เราก็จะเถาไปเลยนี่ นี่
ขาหักใหม่
โอ้หมานคือเก่าเหรอครับพี่น้อง
คือหมักจกเลย กระหมวก
เห็ดไข่เขียวดอกนี้ก็ใหญ่คือกันเฮ้ย
ใช่
สุดยอดเลย
โอ้ยงามงามงาม
มีแต่ดอกงามๆอยู่ช่วงนี้ นี่ครับพี่น้อง นำเสนอ
ครับ
อืม
จะได้ละมือ
พอได้บ่ อ๋องามแน่แตกแน่ผุแน่ผสมกันไปพี่น้อง สรุปก็เอาเบิดคือเก่า นี่
งามเนาะ
สวยงาม อืมดูดีมีสกุล
มาน ดอกหนึ่ง
นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ นี่ครับดอกหนึ่ง ก็สิได้เก็บแต่ดอกซ้ำนี่แหละพี่น้องดอกงามๆให้สาวเจยเขาเก็บไป นี่ เอา
โอ้
เห็นยัง
เห็นแล้ว
หันบ่แวงนี่ไงอีกดอกด้วยนี่
แม่น หมานค่ะพี่น้องหมานเสยเลย
อืม <laughs>
แรงๆหมานเสยเลย พอเหลืออยู่เนาะ
เรื่อยๆอยู่ครับเห็นเรื่อยๆอยู่
อุ้ย โอ้ดอก
แม่นหยังวะ
ดอกตู้มันอยากไงมันไงนะบ่ได้
ดอกนี้ก็สวยครับ
ของข่อยพอไว้ให้แต่งาม
นะ
เออ ดอกตูม เฮ็ดปวกมา
ไปพี่น้องตามไปเมืองดอกงามของสาวเจ้ย
ของข่อย
อืมงามอีหลีละดอกนี้เพอมันตึงดีเด้ มันกำลังสิบาน
ตึง ตึงคือคนเห็นนี่แหละ
แม่น
<laughs>
หันแม่นแนวสิสุกก็กำลังสิเฮิมนี่
อืม
งาม ปุ่น
มูนี่หาดอกจักสิได้จักดอก
ห้าหรือหก
หนึ่งสองสามสี่ห้า มาท่านแน่ใจมาเก็บ
เอาเก็บก้อนครับ นี่ อันนี้ใส่ตารถนี่โอ้ยบ่ได้ดอกใส่ถุง
บ่ พอละกัน อืม
อันนี้ก็สิใส่ถุงละคือนี่
ใส่ถุงตัวเออ
หอบบ่ <laughs> บ่เอาบ่เอาบ่เอา
ตัวนี้ก็จง จงไว้น้ำปลา
ครับ
ตัวนี้
อ๋อ
โอ้ยนอน
ห้าดอกได้จักดอกได้สามดอก อ๋ออันนี้ดอกตูมครับ
กำลังสอด เหมียนบ่ไปนำ
อ๋อถือว่าโอเคอยู่
ได้อยู่ โอ้ยดอก ต้นไม้มีต่อ
อืม อืม
ถ้าเธอถีบเธอแดนออก ลายต่างไป
ผิดรูปผิดแบบไปแล้วพี่น้อง
วิธีหยังออกน้ำทาง
เห็ดไข่ นี่ครับอีกดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกใหญ่ๆเลยมื้อนี้
ใหญ่แน่หน่อยแน่ โอ้ย โอ้ย ขนาดดอกตูมเลยนี่กิน
บ่เอาดอก
กินกือกิน โอ้ยเบิ่งเห็ดแต่ตลาดนี่
นี่หยังวะ
แล้วว่าเห็ดหยัง
เห็ดไข่
เห็ดผึ่งร่างแหเบิ่งเหาะอยากเกิดแหม เบิ่งโอ้ย พี่ดอกไงมัน
อ๋อ
เห็ดย่อพุ่นนะ อันน้องอิหยังเกาะ เพิ่นเอิด ไปก่อยเห็ดนี่ขมเห็ดผึ่งร่างแห นี่ เบิ่งเพิ่น มีรสชาติขมแต่ไม่ติดลิ้น ก่อยแสบคือกัน อืม
เฒ่าแล้วล่ะพี่น้อง
เนี่ย ไข่ขาวดอกโคมเหอะ ดินก็จนมีดก็เสียบเกือบบ่เข้าแห้งแห้งเตอะแห้งเติน
นี่ครับอีกดอกหนึ่งพี่น้อง
โอ้
อืม
เถิดเถินเลย
ดอกงามๆครับเห็ดไข่เขียว
เออ น้ำมันเป็นแนว นะ
ไปเบิ่งสองดอกนั่น ดอกบักใหญ่เลยพี่น้องดอกตูมก็สุดยอด เห็ดไข่ขาวใหญ่พี่น้อง ปื๊ด
อืมเอากลัวสินั่งได้
อืม ผมบ่ได้สะออนดอกบานเด้พี่น้อง สะออนดอกตูมนี่ อือ
ข่อยก็เก็บผ้าไปนอนฝันคือกันอู้โทษที หาขาก่อน อือ อือดินแข็งแข็ง
เออ ได้เบิด กีบดอกก็แข็ง ขาก็แข็ง
อืม
สุดยอดครับ
มันคือเก่าพี่น้อง
หมานคือเก่าครับเกือบเต็มตา มีแต่ดอกงามๆ <laughs> ดอกใหญ่ๆ
เออ
เออ
ไปไปอวยหารถ พอแล้วพอแล้ว หาใบใหม่คิดเฮ็ดก่อน
อืม เวลาขับรถกลับนี่เห็ดมันจั่งสิบ่แห้งพี่น้อง
แม่มันเหี่ยวแดดมันแห้ง
ตากลมซื่อๆเห็ดก็แห้งเดะ ถ้าเราตัดขาออกแล้วถ้าดินยังติดขาอยู่หรือเราบ่ได้ตัดรากออกนี่เห็ดมันก็สิสดแหน่อยู่ครับจนไปฮอดบ้านพู้นล่ะแต่ถ้าตัดขาแล้วนี่เห็ดสิเหี่ยวไว
แม่น พอแล้วล่ะค่ะพี่น้องหาเห็ดมื้อนี้มันหมานอยู่พอได้กินได้อยากพอได้กักตุนอาหารอยู่ <laughs> จบคลิปหาเห็ดไปเพียงส่ำนี้เลยเด้อค่ะพี่น้องมันแห้งมันแล้งซะเหลือเกินกลับไปก็สิได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำเนาะเฮ็ดงานเจ้าของลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับผม
สู้ๆเด้อค่ะเด้อสู้ผู้สู้คน
ขอบคุณทุกๆท่านครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันครับ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีแน่นอนครับผม ขอให้สู้ๆไปด้วยกันครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อยากปนเนาะ พี่น้อง